ใครหายนะ ชี้หายไปไหนอะ ฮะชิดหายไปไหนคะ พ่อสิทธิ์หายเหรอคะ ใครหายนะพูดใหม่ดิ ใครหายนะคะ ใครหายนะ พูดใหม่ดิใครหายนะพูดใหม่ดิเมื่อกี้หม่ามาไม่ได้ยิน ใครหายนะคะ จริงเหรอหายไปไหนอ่ะ หายไปไหน เย้ เจ็บ หายไปไหนนะ หายไปไหนนะ เจ็บเจ็บเจ็บพี่ เจอยังอ่ะ เจอพ่อสิทธิ์ยัง โอ้สิทธิ์หายสิทธิ์หาย